ที่จังหวัดกระบี่มีพิธีประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายเป็นพระพุทธบูชาเบื้องหน้าพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะเป็นวันที่สองแล้วครับ เมื่อวานนี้ครับเวลา สิบแปดนาฬิกาที่มณฑลพิธีวัดมหาธาตุวชิระมงคลอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่พระเทพวชิรากรรองเจ้าคณะภาคสิบเจ็ดเจ้าอาวาสวัดมหาธาตุวชิระมงคลประธานฝ่ายสงฆ์และนายสมชายหานภักดีปฏิมาผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ประธานฝ่ายฆราวาสพร้อมด้วยนางชนิสาหานภักดีปฏิมานายกเหล่ากาชาดจังหวัดกระบี่และพุทธศาสนิกชนทุกหมู่เหล่าประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์เบื้องหน้าพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะอัญเชิญมาจากพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอินเดียมาประดิษฐานเป็นการชั่วคราวณราชอาณาจักรไทยที่วัดขออภัยครับที่พระวิหารวัดมหาธาตุวชิระมงคลอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่ถวายเป็นพุทธบูชาและถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ
ทั้งนี้จังหวัดกระบี่ค่ะได้เปิดให้ประชาชนพุทธศาสนิกชนชาวไทยรวมไปถึงนักท่องเที่ยวเข้ากราบสักการะนะคะวันเมื่อวานนี้นะเป็นวันที่สองค่ะและพลังแห่งศรัทธาของพี่น้องประชาชนแห่เข้ากราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะอย่างล้นหลามตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาโดยมียอดผู้เข้าร่วมสักการะจำนวน สองแสนสี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า คนและยอดสะสม สามแสนสองหมื่นสี่พันห้าร้อยแปดสิบ คนและในวันนี้ค่ะก็ยังคงเปิดให้เข้ากราบสักการะตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาไปจนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ
ครับ
สำหรับการมาปรากฏของพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุแห่งอัครสาวกพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะณผืนแผ่นดินจังหวัดกระบี่ถือว่าเป็นวาสนาบารมีของคนกระบี่และพี่น้องชาวใต้รวมไปถึงจังหวัดใกล้เคียงโดยแท้เพราะการได้เข้าสักการะด้วยระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณพระธรรมคุณและพระสังฆคุณนับเป็นโอกาสอันหาได้ยากในชีวิตสำหรับพุทธศาสนิกชนเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตที่ได้ใกล้ชิดพระพุทธองค์และเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตสืบไปค่ะ นี่คือบรรยากาศเมื่อวานนี้นะคะที่เรานำมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะคะ
ครับผม